안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ YG Next Monster กัน ในตอนนี้ยังคงเปิดตัวเป็นเพียงแค่คนแรก และก็ยังเป็นเพียงแค่คนเดียวอยู่สำหรับ EVELLI นั่นเอง ปล่อยคลิปมาเนี่ยได้ประมาณ 11 วันแล้ว ตอนนี้ยอดวิวถล่มทลายหนักมาก 1 คลิปถ้วนในช่อง YouTube ที่ทางค่าย YG เนี่ยเปิดให้ใหม่กับ YouTube YG Next Monster นั่นเองนะครับ 11 วัน 15 ล้านวิว ยอดวิวแรงมาก อันนี้ต้องยอมรับเลย ใกล้จะแตะหลัก 20 ล้านเข้าไปทุกที ทั้งๆที่เพิ่งลงได้ไม่นาน และก็ใหม่มากๆ ยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อน ไม่ได้มีผลงานอะไรเลยนะครับ นี่คือการแนะนำตัวให้ทุกคนได้ทำความรู้จักเท่านั้น หลายคนก็เลยบอกว่าหลังจากนี้ถ้าหากเดบิวต์อย่างเป็นทางการก็เตรียมตัวกันได้เลย อีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นตัวแม่หรือว่าเป็นเจ้าสถิติในเรื่องของ Engage ยอดวิวหรือว่ายอดสตรีมเนี่ยน่าจะต้องยกให้กับวงนี้แล้วแหละในเจนใหม่ ถ้าหากไม่ได้เดบิวต์ในเจน 5 แต่ก็เดบิวต์ในเจน 6 เนี่ยจะกลายเป็นอีกหนึ่งตัวตึงที่ยืนหนึ่งเรื่องของยอด Engage ทางฝั่งเจนที่ 6 แน่นอนนะครับเขาก็บอกเอาไว้แบบนี้ เพราะว่าจากที่เห็นคลิปเปิดตัวคนแรก ยอดวิวแรงฉ่ำคนที่ 2 ถ้าหากเปิดตัวมายอดวิวก็น่าจะแรงเหมือนกัน เพราะคนให้ความสนใจเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จากทาง YG วงนี้เยอะมากๆ ทั้งที่ยังไม่รู้จัก member ครบทุกคน ยังไม่รู้ว่าวงจริงๆแล้วเนี่ยจะใช้ชื่ออะไร คอนเซปต์วงจะเป็นยังไง เพลงคืออะไรยังไม่มีใครรู้ถึงขั้นนั้น ตอนนี้รู้เพียงแค่ member คนแรกคือ EVELLI แค่นี้เองนะครับ แต่ยอดต่างๆเนี่ยมันถูกปูทางมาไว้แบบนั้น หลายๆคนก็เลยมองว่าถ้าหากเดบิวต์ใน Gen 6 นี่แหละคือวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นตัวตึงด้าน Engage ต่างๆของ K-pop Idol ใน Gen ที่ 6 น่าจะเป็น YG Next Monster นี่แหละ ตอนนี้เปิดตัวคนแรกคนเดียว EVELLI ยอดวิว 15 ล้านบวกๆกับคลิปที่ลงไว้ได้ประมาณ 11 วันนะครับ ใครที่ยังคงวนดูอยู่ซ้ำๆโดนน้อง EVELLI ตกไปแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย แล้วมารอดูกันดีกว่าว่า member คนที่ 2 ทางค่ายจะปล่อยมาวันไหน จะเปิดตัวมาวันไหนจะเป็นวันเดียวกันกับ EVELLI ในเดือนมิถุนายนนี้ไหม รอติดตามกันได้เลยนะครับ